ข้อที่ 10 ถุงใบหนึ่งใส่เมล็ดข้าวสารอยู่จำนวนหนึ่ง ถ้านำข้าวสารจำนวน 100 เมล็ดมาทาสีเป็นสีแดง และใส่ไปผสมกับเมล็ดในถุงทั้งหมด จากนั้นทำการสุ่มหยิบเมล็ดข้าวสารขึ้นมาจำนวน 200 เมล็ด พบว่าเป็นสีแดง 6 เมล็ด จงหาว่าเมล็ดข้าวสารทั้งหมดในถุงเนี่ยเท่ากับกี่เมล็ด วิธีการทำข้อนี้ เราก็จะใช้หลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ในการทำข้อนี้ได้เลยนะครับ เราก็เทียบได้แบบนี้นะ เมล็ดทั้งหมด กับเมล็ดสีแดง เมล็ดทั้งหมดโจทย์ต้องการจะรู้ให้เป็น x นำมาทาสีแดง 100 เมล็ด สุ่มหยิบเมล็ดมา 200 เมล็ด เจอสีแดงเพียง 6 เมล็ด จากนั้นทำการคูณไขว้ครับ 6 คูณ x ได้ 6x มีค่าเท่ากับ 200 คูณกับ 100 จะได้เท่ากับ 20,000 6 กับ x คูณกันอยู่ อยากรู้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่ ย้าย 6 ไปเป็นตัวส่วนครับ ส่วนด้วย 6 ทำการตัดทอนนะครับ โดยใช้แม่ 2 ก่อนแล้วกันเนาะ 2 3 2 10 เติม0ไปอีก 3 ตัว จะได้ x มีค่าเท่ากับ 10,000 ส่วนด้วย 3 ใช้แม่ 3 ตัดอีกเนาะ 3 1 3 3 3 9 เศษ 1 รวม 0 ก็เป็น 10 3 3 9 เศษ 1 รวม 0 ก็เป็น 10 3 3 9 เศษ 1 รวม 0 ก็เป็น 10 3 3 9 เราจะได้ x เท่ากับ 3,333 ข้อที่ 10 เมล็ดที่เราได้ตอนนี้เมื่อเทียบกับในช้อยไม่มีช้อยให้ตอบ เพิ่มเติมในโจทย์ข้อนี้นะครับ ให้ปัดตัวเลขเป็นจำนวนเต็มร้อยครับ น้องก็ไปดูหลักร้อย หลักร้อยมีค่าเป็น 3 3 ตัวนี้จะปัดขึ้นหรือไม่ปัดให้ไปดูหลักก่อนหน้านี้ครับ ก็คือหลัก 10 3 ตัวนี้ค่าไม่เกิน 5 ดังนั้นหลักร้อยไม่ต้องปัด ก็จะเขียนได้เป็น 3 ตรงนี้ลอกออกมา 3 ตัวนี้ไม่ต้องปัด ที่เหลือเติม0ให้หมดครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 3,300 เมล็ดนั่นเองนะครับ ตอบข้อที่ 3 นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ